สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจ้ะพี่มาดูกันที่องค์แรกจ้ะอันเป็นเอามีดก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ความยาวก็จะเลยข้อมือมาจ้ะความยาวจะเลยข้อมือมาประมาณนี้นะคะ พี่ขานี่วัดจากตรงฝ่ามือนิ้วกลางนะคะ พี่ขานะคะ ก็จะมีรอยจานเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาก็จะมีเชือกอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะเนี่ยค่ะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ มีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ นะคะพี่จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะจะมีพศเขียนบอกไว้นะคะ พี่ขานะคะ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะ นะคะพี่ ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่พี่ดูความเก่าของพี่ พี่ดูความเก่าของมีดนะคะ พี่ขาสนิมเขอะเต็มเลยจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่ด้ามนี้ก็เหมือนกันจ้ะ เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะ ความยาวจะประมาณนี้จ้ะตรงฝ่ามือพอดี นิ้วกลางนะคะ ฝ่ามือพอดีจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานหลวงพ่อเดิมเลยนะคะ พี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะ นะคะ พี่ตามภาพเลยค่ะพี่สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ได้มาคู่กันเลยนะคะ พี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะมีเล่มเล็กกับเล่มใหญ่นะคะ พี่ขานะคะ ถ้าจะปิดบอกว่าเล่ม 1,550 บาท หรือว่าเล่ม 1,300 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะ อันนี้จ้ะ ประหลัดขิก ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะได้มาอย่างนี้จ้ะ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาท มีรอยจานรอบเลยจ้ะพี่ มีรอยจานรอบเลยนะคะ พี่ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ นะคะพี่สวยงามมากจ้ะขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะนะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับประหลัดขิกองค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะ ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อเงินนี้หนูขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ตามภาพกันเลยนะคะพี่ขานะคะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ0840659180จ้ะตะกรุดหลวงพ่อเงินขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นข้อมือค่ะเป็นปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ ลืมแล้วเม็ดประคำจ้ะพี่นะคะ หนูเองได้มาสภาพนี้นะคะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะ เป็นปิดตาปู่ยิ้มนะจ๊ะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมจ้ะ เป็นปิดตาปู่เอี่ยมจ้ะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่800บาทจ้ะหนูขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับเส้นนี้นะจ๊ะพี่นะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่0840659180จ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่800บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตะกรุดปู่เอี่ยม แต่ส่วนตัวหนูดูไม่เป็นจ้ะพี่700บาทจ้ะ ตะกรุดดอกเล็กๆเกลียวๆอย่างนี้ถักเชือกอย่างนี้ค่ะพี่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อพิษจ้ะพี่600บาทจ้ะ ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยจ้ะพี่เป็นตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ600บาทจ้ะ ตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะ700บาทจ้ะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในหนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นลูกสะกดปู่สุขจ้ะมีรอยจานจ้ะ700บาทเหมือนกันจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานนะคะพี่แล้วก็มีห่วงนะคะ นี่ค่ะ ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่600บาทพอจ้ะ กลมๆนี้นะคะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทองสุขจ้ะหนูได้มาสภาพนี้จ้ะขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะ ใช่นะโมไหมเนี่ย หัวนะโมไม่น่าใช่ไม่ใช่สัญลักษณ์อะ ไม่ทราบนะคะพี่ไม่ทราบกลมๆถักเชือกมีห่วง เปิดหน้า ปิดหลัง ถักเชือกเก่าๆ700บาทจ้ะ ไม่ใช่หัวนโมนะจ๊ะไม่ใช่นโมหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่นะคะ ถักเชือกเก่าๆเป็นลูกสะกดมีห่วงจ้ะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะเป็นแหวน หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะขอไว้ที่800บาทจ้ะ แหวนหลวงปู่อิ่มจ้ะพี่แหวนหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะคะพี่สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะซื้อให้คุณภรรยาก็ได้นะคะพี่ขานะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่800บาทจ้ะ 800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะจะเป็นหลวงพ่อป่านมาคู่จ้ะพี่ นะคะตามภาพจ้ะ 1,200 บาทจ้ะ ด้านในจะมีหมากนะคะพี่แล้วก็มีเศษอะไรไม่รู้จ้ะพี่ตามภาพจะเป็นของหลวงพ่อป่านนะจ๊ะพี่คู่นี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะถ้าเกิดว่าคำนวณนะคะพี่ตกตัวละ600 บาทเองนะคะพี่คุ้มนะคะพี่คุ้มจะมีห่วงด้วยรับประกันน้ำไม่เข้าจ้ะขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะเป็นแหวนเชือกถักไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะ แหวนเชือกถักเก่าๆไม่รู้ที่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะมองไม่ค่อยชัดนะคะพี่เพราะว่าอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้จ้ะอันนี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้เลยจ้ะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่เป็นเนื้อเงินลงยาจ้ะ700 บาทจ้ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานเป็นเนื้อเงินลงยานะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะองค์นี้ก็เหมือนกันจ้ะพี่น่าจะคนละพิมพ์กันหรือเปล่าไม่รู้นะคะพี่นะคะหนูได้มา2องค์จ้ะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันจ้ะเป็นเนื้อเงินลงยาเหมือนกันนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญโบราณเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชจ้ะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อพระพุทธชินราชจ้า ส่วนองค์นี้เป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะมีรอยจานจ้ะพี่600 บาทจ้ะเป็นพระกิ่งเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเนื้อเมกะพัดนะจ๊ะเป็นเนื้อเมกะพัดดำๆอย่างนี้ใต้ฐานมีรอยจานจ้ะพี่นะคะมีรอยจานนะคะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่มีตะกรุดอยู่3จุดตรง1ตรงกลาง1ซ้ายขวา1ตรงข้อศอกจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ปิดตานี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จจ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่พระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะวัดช้างให้นะคะพี่ นะคะ600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะพี่มีรอยจานมีรอยลงทองหน่อยๆจ้ะ ไม่หน่อยหรอกจ้ะพี่เยอะเหมือนกันนะจ๊ะ เยอะอยู่เหมือนกันจ้ะพี่จ๋าไม่หน่อยนะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะปิดตาปู่นาคนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่ต่อโค้ดเป็นเลข2น่าจะรุ่น2จ้ะ600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะต่อโค้ดเลข2นะจ๊ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่0840659180จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่จ้ะพี่เป็นลงยาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ปู่ไข่นี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่นี้หนูขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญปู่ไข่เหรียญนี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุกจ้ะเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่600บาทจ้ะ ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุกจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่โตจ้ะพี่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ ตามภาพเลยค่ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ปิดตาปู่โตจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อ เขาเขียนว่าวัดบางกระพ้อมาค่ะพี่ เริ่มพลาสติกอย่างนี้ค่ะพี่รับประกันน้ำไม่เข้าแถมห่วงให้1ห่วงจ้ะ600บาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมนะคะพี่ตามภาพไปนะคะพี่พระอยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นปู่ทวดจ้ะ เนี่ยค่ะ ปู่ทวดองค์นี้500บาทจ้ะพี่ ปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ500บาทจ้ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อกันจ้ะ เหรียญพ่อกันจับขอบมาอย่างนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้สภาพเดิมๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ เหรียญพ่อกันนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะพี่นะคะ เนี่ยได้มาจับขอบอย่างนี้จ้ะพี่สภาพเดิมๆเก่าๆเลยค่ะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะองค์นี้สวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อกันจ้ะพี่นะคะตามภาพไปนะคะพี่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะ เป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่500บาทจ้ะ เหรียญปู่สุขพิมพ์2หน้าจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อเงินจ้ะเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง700บาทจ้ะนะคะ ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่ทิมจ้ะ500บาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมจ้ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็น ขุนแผน ด้านหลังก็จะเป็นอย่างที่เห็นจ้ะพี่600 บาทจ้ะ ขุนแผนนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะ พี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไง พี่แอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ